สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พบกับน้องหอมหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ถอนกล้าว่านน้องหอมหนุ่มนะคะว่านน้องหอมหนุ่มนะ นานะคะ <laughs> นาน้องหอมหนุ่มนะคะ ก็จะไปนาอีกแล้วนะคะ ก็จะพาพี่ FC ไปชมบรรยากาศที่นาอีกแล้วนะคะ ว่านะคะ ราคาถอนกล้าประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ประมาณตังไทยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ของขึ้นทุกอย่างนะคะ ว่าค่าแรงจะขึ้นไหมนะคะ โอเค ก็น้องหนุ่มก็จะไปสอบถามพี่ๆเขาที่มาถอนกล้านะคะ ตอนนี้ก็เราก็ กำลังทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวเสร็จก็ไปกันเลยนะคะ โอเค ตามน้องหอมหนุ่มมาเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ลงนากันแล้วนะคะ ไปจ้า
นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ทำกับข้าวไป เลี้ยงคนถอนกล้านะคะ
แม่ถ้าเป็นแม่อย่างกินน้ำไม่ได้ว่ามันจะกินน้ำเจอบ่อย
นี่ นี่นะคะก็ใส่เป็นถุงเป็นถุงแบบนี้นะคะ ที่เราเอาไปเลี้ยง เป็นเลี้ยง คนถอนกล้านะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตับเต้นะคะ ที่เชียงตุง
พ่อทำเอง
พ่อเป็นคนทำนะคะ นี่พ่อฝีมือดีไหม <laughs> ทำขายไล่อยู่ไหม นี่นะคะ ก็จะทำกับข้าวนี่นะคะ แมงจ่านะคะเขาเรียกว่า แมงจ่าเนาะแล้วก็อันนั้นคือ เนื้อไก่อ่องนะคะ ก็จะทำน่าจะ3อย่าง4อย่างนะคะ ก็ไปเลี้ยงนะคะไปเลี้ยงคนที่ถอนกล้านะคะ นี่ด้วยนะคะโถผัดนะคะ ก็มี3อย่าง4อย่างนะคะ แล้วก็จะมี เนื้อส้มคั่วนะคะ แล้วก็ แคบหมูนะคะกับข้าวเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ นี่ใส่ มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ใส่จักรยานไปนะคะ เราจะไปเลี้ยงข้าวคนถอนกล้านะคะ นี่นะคะ กับข้าวก็มีเหมือนเมื่อต้องคำนวณบอกเหมือนเมื่อตะกี้นะคะ โอเค แล้วก็จะปั่นจักรยานไปกับแม่นะคะ น้องหนุ่มก็ ไปแล้วไปแล้ว นี่นะคะ ไม้อันนี้หักนะคะ ที่เชียงตุงเขาเรียกว่าไม้การนะคะ ไม้การหักนะคะ ว่าจะเอาเข้าไปเลี้ยงคน ถอนกล้านะคะ นี่อันนี้แกงนะคะ ยางออกหมดเลย จะไล่กินไหมเนี่ย <laughs> ในการไฟไหนแม่ ไม้อันนี้มันไม่รีแล้วนะคะ นี่
เสียงถูกมีก้อนกับ ที่ไร
ไม่ไรเนาะ โชคดีนะคะ ที่แบบว่า เราใส่ในแบบนี้มานะคะ ดีนะคะที่น้องคำหนุ่มมาลอยถ้าน้องหนุ่มไม่มาลอยเนี่ยโอ้ จะทำยังไงเนี่ย ล้างมือก่อนนี่นะคะเราก็เห็นไม้นะคะเห็นไม้ที่ ตามถนนนะคะเราก็เอามาทำไม้กานอีกนะคะหวังว่าจะไม่หักนะ หวังว่าจะไม่หักอีกนะคะ ถ้าหักนี้ไม่ไล่กินแน่นอน <laughs> หักคราวที่สองไม่ไล่กินแล้ว นี่นะคะหนุ่มก็มาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ เส้นทางที่มอเตอร์ไซค์กับจักรยานเข้าไร่นะคะอันนี้บรรยากาศสวยมากเลยนะคะอันนี้น้องหนุ่ม ถ่ายบนจักรยานนะคะ <laughs> กล้องจะสั่นๆนิดนึงนะคะก็ ทางนี้น้องหนุ่มมา ครั้งแรกนะคะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะไปทางนู้นนะคะถ้ามาทางนี้น้ำน้องหนุ่มเนี่ยอาจจะไล่ข้ามน้ำนี้นะคะ ก็ นี่ถ้ามองไปที่เขากล่องข้าวนะคะก็จะเป็นนาน้องโบหองนะคะน้องโบหองน้องอ้อนะคะนาน้องโบหองกับนาน้องคำหนุ่มเนี่ยอาจจะใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ เหนื่อยมากเลย ยังไม่ทันถึงนาเลย เส้นทางก็จะประมาณนี้โอ้ยถึงแล้วนี่นะคะ ก็ที่ จอดมอเตอร์ไซค์ไว้เยอะๆนะคะที่นาน้องหนุ่มนะคะ ข้ามไปก็ถึงนาเลยนะคะ นี่นาน้องโบหองก็เข้าไปนั่นก็ถึงแล้วที่เขากองข้าวเยอะๆนะคะ นี่ที่จอดมอเตอร์ไซค์ไว้หลายหลายคันนั่นนะคะ แล้วก็3 ล้อเลยนะคะ ข้ามที่ริมน้ำนั่นก็ถึงแล้วนาน้องโบหองนะคะก็ใกล้ๆน้องคำหนุ่มเองนี่ ข้ามริมน้ำก็ถึงกันแล้วนะคะตอนนี้ก็มาถึงนาแล้วนะคะถ้าเราข้ามน้ำนี้ไปก็ถึงแม่ก็ลงไปก่อนแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะ
ตอนแรกคิดว่าพ่อจะมารับ แล้วไปแล้ว โอ้น้ำลึกไหมเนี่ย น้ำจากลึกไหม โอ้เราไปหานะ โอ้ นี่เพียงเท่านี้นะคะ โอเคน้องหนุ่มจะข้ามน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะก็มาถึงนาน้องหนุ่มแล้วนะคะก็ถอนก้านะคะก้าน้องหนุ่มยาวมากเลยนี่น้องหนุ่มจะพาไปดูนะคะ แม่กำลังเตรียมกับข้าวไว้รอนะคะ เหนื่อยมาก ป้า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  โอ้ ก็จะกินข้าวก่อนนะคะประมาณ แค่นี้ประมาณ9 โมงก่อนก็กินข้าวแล้วนะคะ นี่ต้นกล้ายาวมากเลยนะคะ
เมาเอาวะ
ก็มาลือก็จะลำนากันแล้วนะคะ
ดอกอย่างน่ะเนี่ย
นี่พ่อก็ไถนา อู้จะเสร็จแล้ว ลุยน้ำลุยน้ำนะคะ <laughs> ก็ จะพักกินข้าวก็ล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะคะ ตอนนี้แม่ก็ทำกับข้าว นะคะ นี่นะคะ กับข้าวก็จะมีประมาณนี้นะคะ กินประมาณ9 โมงก็กินข้าวแล้วนะคะ ถ้า ถอนกล้านะคะ เพราะว่าถอนกล้านี่มันยากมากเลยนะคะ แล้วก็หนักนะคะ ก็กินข้าวนะคะ ก็เลี้ยงข้าวประมาณสองครั้งนะคะ นี่กับข้าวก็เหมือนที่น้องขนมบอกเมื่อกี้นะคะ โอ้ นะคะ ก็กำลังจะ ลง ถอนกล้าอีกแล้วนะคะ ก็น้องหนุ่มก็จะไปดูพี่ๆเขาถอนกล้านะคะ แล้วก็ว่าราคาแรงถอนกล้าประมาณเท่าไหร่นะคะ น้องหนุ่มก็จะไปสอบถามพี่ๆ F พี่ๆ FC พี่ๆเขาดูนะคะ ว่าค่าแรงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็เขาก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มจะ ถอนกล้ากันอีกแล้ว นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มลงแล้ว
จักหมังเพียงก็
<laughs>
สองเชียนนึงนี่ที่เลี้ยวอะไรเนี่ย
ตามค่ะ ตามพี่พี่ F ตามพี่พี่เข้าไปนะคะ ลงแล้วแม่ก็จะลุยด้วยนะคะ
เปิ้งเปิ้งผูกตั้งมาม่าไปเที่ยวลามโคนเลยมันจะรับตามจะเดือดเปิ้ง
โอ้ไงเลยไม่แฮกเลย
เปิ้ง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 ไงโร
ไงอยู่เนี่ย นี่พ่อก็จะเป็นคน ไถนานะคะ <laughs> ว้ายจะลง เมื่อวันก่อนเนี่ยยังเป็นอาผ่อนเข้าอยู่เลยเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นแบบ นี้แล้วนะคะ ก็จะเริ่มลำนาปีกันแล้วนะคะ นี่เมื่อก่อนเนี่ยเอาให้นาเอาให้ควายไถนาเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยจาก ทางประเทศไทยมาถึงเชียงตุงแล้วนะคะ ก็แบบนี้นะคะ นี่นะคะของกะปุ๊บ <laughs> ล็อกกานี่วันนี้ก็หือเนาะ ล็อกกาวันนี้ก็หือ วันนี้15,000อ๋อ ถอนก้านะคะ ถอนก้านี่วันละ 1,500 จาร์ดนะคะ 1,500 จาร์ดก็ประมาณ300เนาะ
วัน15,000ก็300นะ
ประมาณ300 บาทนะคะ ถ้าเหมาลุม เป็นคนเชียงตุงนะคะ ถอนก้า
คนเมืองก็ถึงยังเข้าอ่ะ
นี่นะคะ พี่เขาก็ถอนกล้าแบบนี้นะคะ เชียงตุง ขาดวิว เกยไป ลอกกาเมสายอยู่อ่ะ เกยไปลอกกาที่เมืองไทยอยู่อ่ะ ไปอ่ะ เลยวันนี้ก็คือ
300เงินไทยอ่ะ
ว่าวันนี้300อ่ะสอบนาโนจังเกยไป สอบนาจังเกยไป มือลอกกายกะ เหมาเอาอ่ะ เหมาเอาอ่ะ อ๋อ อ๋อที่เมืองไทยเนาะ อย่าไปนอนเนาะไปนอนที่ไหน อ๋อที่เฮือนเจ้านะ อ๋อ นี่นะคะ
ในมันคือปวดเท้ายาโลว่าแน่
ฮะ
ปกป้องมันปวดเท้ายาโลเนี่ยนะที่มัน
อ๋อปอกคองอ่ะอ๋อ
เท้ายาโล
ปอกคองนี่เป็นคนปอกคองนี่เป็นคนไทยอ่ะ อ๋อ
เท้ายาโลว่าที่นี่นะ
อ๋อ
เก่าเขาปวดเท้ายาโลว่า
ถ้าเปิดร้านนี่ไปกูปีอะเนาะ ไม่สายอะเนาะ อ๋อ <laughs> พี่หลอดสานะคะคนพี่เขาคนนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะแม่ก็จะช่วยพี่ๆเขานะคะให้พี่ๆเขาเสร็จเร็วแบบนี้นะคะ โอ้ยแม่ก็ถอนกล้าเป็นเพราะว่าแม่ทำนาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะแม่ก็เลยทำเป็นนะคะ น้องของหนุ่มเนี่ยทำไม่เป็น <laughs> น้องของหนุ่ม ไม่เคยทำนะคะ พี่ๆที่มาถอนกล้านาน้องหอมหนุ่มนะคะ ก็พี่ๆเขาก็เคยไปทำนาที่ประเทศไทยนะคะ เคยไปรับจ้างที่ทำนาประเทศไทยนะคะ ถอนกล้านะคะ ถอนกล้าตอนนั้นเนี่ยตังก็ประมาณ300 บาทนะคะ พี่เขาบอกนะคะ แต่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ย300 บาทก็ว่าแพงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ ที่ประเทศไทยราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยที่ประเทศไทยราคา300 บาทเนาะแล้วก็ พี่เขาก็ไปนอนนะคะ ไปนอนที่ประเทศไทยนะคะเขา หัวหน้านะคะ ก็ไปนอนบ้านหัวหน้าแบบนี้นะคะ หัวหน้าที่พาพี่ๆเข้าไปถอนกล้าลำนาอะไรประมาณนี้นะคะ พี่เขาก็เคยไปถอนกล้าที่ประเทศไทยเนาะที่ประเทศไทยก็ส่วนมากคนเชียงตุงอ่ะไปรับจ้างทำนาที่ประเทศไทยนี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นที่แม่สายนะคะ ใกล้ๆเรานะคะ ใกล้ๆเชียงตุงนะคะ เดินทางประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ถึงแม่สายนะคะ ถ้าขับรถเร็วนะคะ ก็ไปถอนกล้าที่แม่สายเนาะ ก็ไปถอนประมาณ1เลินเลินกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปลำนานะคะ ที่เชียงตุงแล้วก็จะ ไปลำนาแม่สายไปรับจ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ไปรับจ้างลำนาแม่สายแล้วก็ถอนกล้านี้นะคะ ที่แม่สายประเทศไทยนะคะ ก็จะได้ตังค์เยอะกว่าที่เชียงตุงนะคะแล้วคนเชียงตุงก็เลยแบบว่าไปรับจ้างทำนากันนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยตอนเปิดหลานนะคะ ปีหนึ่งก็ไปนาปีนะคะไปนาปีนี่น่าจะได้ตังค์เยอะกว่านาปังนะคะ นาปังนี่บางคนก็ไม่ทำนะคะ ตอนนี้หนุ่มก็ยังอยู่ที่นาอยู่นะคะ เพราะว่า วันนี้นาน้องหนุ่ม ถอนกล้านะคะ ก็วันหนึ่งเนี่ยประมาณ1,500เอ้ยไม่ใช่15,000 จาร์นะคะ15,000 จาร์ก็ประมาณตังไทย300 บาทนะคะ ไม่รู้ว่าที่เชียงตุงกับที่ไทยนะคะ ราคา ค่าแรงว่าค่าแรงถอนกล้าจะเหมือนที่ไทยไหมนะคะ ก็ที่เชียงตุงเนี่ยประมาณนี้นะคะ ค่าของนี่ขึ้นทุกอย่างนะคะ ค่าแรงนี่ ยังประมาณขึ้นนิดนึงนะคะ ยังเท่าเดิมหรือว่าเท่าเดิมก็ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเท่าเดิมเนาะ น่าจะเท่าเดิมนะคะ ถอนกล้านะคะ ค่าแรงนี่เท่าเดิมนะคะ ราคาของน้ำมันอะไรก็ขึ้นทุกอย่างนะคะ ตอนแรกว่าจะจ้างเหมารุมแบบนี้นะคะ ก็ คนที่จะมาทำเหมารุมให้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเป็นชาวเผ่าแอนนะคะ ก็แบบว่าเขาไม่ว่างนะคะ ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแล้วก็ไปจ้าง พี่น้องนะคะ พี่น้องที่ยังเห้านะคะ หมู่บ้านยังเห้าหมู่บ้านยายที่เส ไปนะคะ หมู่บ้านยายนะคะ ก็จ้างเนี้ยจ้างเป็นรายวันนะคะ วันละ 15,000 จาร์ดนะคะ ประมาณตังไทย300 บาทนะคะ ที่เชียงตุงก็จะประมาณนี้กันนะคะ นี่ วันนี้เนี่ยพี่เขาเนี่ยจะ ถอนให้เสร็จหมดเลยนะคะ แล้วก็มาลือนะคะมาลือก็จะ ลำนาแล้วนะคะ ที่นาน้องคมหนุ่มที่น้ำท่วมคราวที่แล้วนะคะ ว่าจะไม่ทำแล้วก็ไม่มีงานอะไรทำเนาะพ่อก็เลยแบบว่ากับแม่ก็ทำดีกว่านะคะ ก็เริ่มทำนากันอีกแล้วนะคะ อันนี้คือนาปีนะคะ นาปี ทำนาปีเสร็จก็จะทำนาปังอีกไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลานที่ไหนก็ปิดเนาะแล้วก็ประเทศอะไรก็ปิดนะคะ ถ้าเราไม่ทำนาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็พ่อกับแม่ทำนามาตั้งแต่น้องหนุ่มเล็กๆแล้วนะคะ ถ้ามีงานอะไรก็ไปขายของกันนะคะ ไปขาย ชาเขียวแล้วก็ชาไข่มุก แล้วก็น้ำแข็งปั่นนะคะ น้ำแข็งปั่นก็ น้ำแข็งใสนะคะ ขายตั้งแต่น้องหนุ่มยังเด็กนะคะ ก็ไปขายของนะคะ เวลาทำนาก็ทำนา เวลามีปอยก็ไปขายของกันแบบนี้นะคะ วันนี้น้องหมูก็มานานะคะ ก็บรรยากาศก็ถ้าอยู่ที่ร่มนะคะ ก็เย็นๆนะคะ ถ้าไปที่กลางแจ้งที่แดดนะคะ ก็ร้อนมากเลยนะคะ น้องหนูก็ข้ามน้ำมากับแม่ แต่น้องหนูจะกลับบ้านก่อนนะคะ ว่าจะไปหุงข้าวแล้วก็ไปทำกับข้าวรออีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตอนเย็นก็จะเล้งข้าวอีกนะคะ เพราะว่าถ้าถอนกล้าที่เชียงตุงเนี่ยจะเล้งข้าว2ครั้งนะคะ แล้วก็ตอนประมาณ9โมงกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ9โมงแบบนี้ก็กินแล้วนะคะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่กินข้าวเช้าแบบ9โมงอะไรประมาณนี้จะไม่มีแรงทำงานต่อนะคะ เพราะว่าถอนกล้าเนี่ยบางที่ก็ถอนง่ายบางที่ก็ถอนยากแบบนี้นะคะ ก็เล้งข้าว2ครั้งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะกลับบ้านก่อนนะคะ น้องก็จะขอตัวไปทำกับข้าวนะคะ ไปหุงข้าวรอแม่นะคะก่อนที่ใครจะหลับนะคะ ก็จะไปเสพข้าวก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าชอบก็กดแชร์กด Subscribe น้องคำหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องคำหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศที่ทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนะคะ ว่านาที่เชียงตุงเหมือนที่ประเทศไทยไหมนะคะ แล้วก็ค่าแรงเท่ากันไหม หรือว่าที่เชียงตุงถูกกว่านะคะ ก็พี่ๆ FC คอมเมนต์บอกน้องคำหนุ่มได้เลยนะคะ